แตง ถั่ว บวบ ปลูกใส่กระถาง สามารถอยู่ได้โดนปานใด สิอยู่ได้โดนส่ำเฮาปลูกลงดินบ่ สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน เอฟซีถามแม่ลำไพมาจ้า เพราะว่าเพิ่นก็อยากปลูกแล้วก็บ่ทันมีประสบการณ์เนาะจ้าพี่น้องเนาะ แต่ว่าแม่ลำไพคิดว่าแม่ลำไพชินแล้วกับการปลูกใส่กระถางแล้วก็ปลูกลงแปลงยกแก้ยกกอประมาณนี้ ถ้าลงแปลงกลางดินกลางแจ้งแม่ลำไพก็แทบสิบ่ได้กินเลยจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ลำไพสิมาเว้าสู่ฟังจ้าพี่น้อง ว่าวิธีรักษา รักษาแบบใดให้เขาอยู่ได้โดน จริงๆ แล้วปลูกใส่กระถาง เขาก็อยู่ได้โดนคือกันกับปลูกลงดินเลยจ้าพี่น้อง เพราะว่าตั้งลงดินจ้าพี่น้อง ตั้งลงดิน ถึงแม้นว่าเฮาบ่ตั้งลงดิน ตั้งพื้นปูนพื้นคอนกรีตก็ได้คือเก่าจ้าพี่น้อง อยู่ได้โดนคือเก่า อยู่กับว่าเฮาสิรักษาเขาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ว่าเฮาสิปล่อยเขาทิ้ง หรือว่าเฮาสิรักษาเขาไว้ให้ได้กินโดนๆ อันนี้เป็นบวบ บวบก็สามารถอยู่ได้โดนคือกัน แต่ว่าอยู่กับเฮาว่าเฮาสิกำหนดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อยู่กับว่าเฮาสิกำหนดว่าสิให้เขาอยู่กับเฮาไปโดนปานใด เฮาสิให้เขาอยู่อายุจักเดือนจักปี เฮาสิโละเขาประมาณนี้จ้าพี่น้อง เพราะว่าปกติแล้วแม่ลำไพก็มีแต่โละ เพราะว่าอายุพอสมมาพาควร บวบนี่แม่ลำไพก็สิเอาไว้เก็บไว้ประมาณจัก 5 ถึง 6 เดือน 7 เดือนประมาณนี้ก็สิโละจ้าพี่น้อง แต่ว่าสำหรับแตงให้พี่น้องเบิ่งแตงแม่ลำไพจ้าพี่น้อง <coughs> ปลูกกระถางหมดจ้าพี่น้อง ปลูกกระถาง 8 นิ้ว แค่นี้จ้าพี่น้อง กระถาง 8 นิ้ว ถั่ว มะระ บวบ ทุกอย่างแม่ลำไพก็ปลูกใส่กระถาง 8 นิ้วนี่ล่ะ แต่ว่าแม่ลำไพสิเปรียบเทียบให้เบิ่งสำหรับแตงเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แตงนี่อายุ 2 เดือนกว่าแล้วจ้าพี่น้อง 2 เดือนกว่าแล้ว ดอกเขาก็ยังดก หมากเขาก็ยังสวยอยู่จ้าพี่น้อง ปกติแล้วจริงๆ แล้วได้ 2 เดือนแม่ลำไพสิโละแล้วเด้จ้าพี่น้อง แต่แม่ลำไพเลี้ยงไว้ มันอยู่กับการดูแลของเฮาเด้จ้าพี่น้อง ว่าเฮาสิให้เขาอยู่นำเฮาได้โดนปานใด <coughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีเคล็ดลับแล้วก็การดูแลสำหรับส่วนตัวไผมันเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แต่ว่าสำหรับแม่ลำไพมันบ่ได้เป็นความลับอีหยังดอกจ้าพี่น้อง เปิดเผยให้พี่น้องฟัง เอาแนวทางดีๆ มาแชร์มาบอกมาเล่าเก้าสิบให้พี่น้องฟังคือเก่าจ้าพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางในการเฮ็ดเกษตร สิไปได้ถูกทิศถูกทาง เอาแนวทางของแม่ลำไพไปเฮ็ดลองเบิ่ง เพื่อมันสิเป็นคือของแม่ลำไพเนาะจ้าพี่น้องเนาะ <coughs> เบิ่งลูกเขาจ้าพี่น้อง ลูกก็ยังสวยอยู่เด้จ้าพี่น้อง อันสิให้โละถิ่มแม่ลำไพก็เสียดายจ้าพี่น้อง เบิ่งยอดเขาก็ยังสวย ยังบ่เหลืองบ่ลาจ้าพี่น้อง ยังบ่เหลืองบ่ลา ลูกยังดก ลูกยังสวยอยู่จ้าพี่น้อง เบิ่ง เขาก็ยังออกลูกออกหน่วยให้ได้กินได้อยากอยู่เรื่อยๆจ้าพี่น้อง กินอยู่กับว่าเฮาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เบิ่ง แม่ลำไพสิเปรียบเทียบให้เบิ่งแตงนี่แหละจ้าพี่น้อง เพราะว่าแตงนี่อายุ 2 เดือนกว่าแล้วจ้าพี่น้อง เบิ่งลูกเบิ่งหน่วยเขาจ้าพี่น้อง เบิ่งยอด สังเกตยอดเขาก็ยังต่อไปได้สวย เพราะหยัง เพราะว่าตรงนี้คือแม่ลำไพบ่ปล่อยเขาทิ้งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ บ่ปล่อยเขาทิ้ง ยังดูแลเขาปกติ ดูแลแบบสม่ำเสมอจ้าพี่น้อง เฮาต้องดูแลแบบสม่ำเสมอกับเขา คือหนึ่ง เฮาให้น้ำ ให้น้ำเขาแบบสม่ำเสมอ แล้วก็ให้ปุ๋ยสูตร 15 มาตลอดจ้าพี่น้อง อาทิตย์ละเทื่อ อาทิตย์ละเทื่อจ้าพี่น้อง ถ้าเขาออกหมากออกหน่วยแบบนี้ เฮาให้ปุ๋ยสูตร 15 15 15 นี่ อาทิตย์ละเทื่อ แต่ว่ากระถางแบบนี้บ่ได้ใส่หลายเด้อจ้าพี่น้อง ถั่วก็มีได้แกมกันอยู่นี่ แม่ลำไพก็เลยรื้อบ่ได้จ้าพี่น้อง ทั้งถั่ว <coughs> ใส่ประมาณจัก 10 เม็ดจ้าพี่น้อง ใส่โรยแบบขอบๆ กระถางนี่จ้าพี่น้อง อย่าไปใส่กับเหง้าเด้อจ้าพี่น้อง ใส่ปุ๋ยกระถาง อย่าไปใส่ติดเหง้าเด้อจ้าพี่น้อง ว่าซั่นรากเขาสิเปื่อยสิเน่าเด้อจ้าพี่น้อง ให้ใส่รอบๆ ขอบกระถางพี้จ้าพี่น้อง รดน้ำแล้วจั่งค่อยใส่ วิธีการใส่ปุ๋ยคือเฮารดน้ำแล้วเฮาจั่งค่อยใส่เด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาใส่ปุ๋ยปั๊บ ถ้าเฮาไปรดน้ำ ปุ๋ยสิไหลไปใส่เหง้า เขาสิเฮ็ดให้รากเขาเหง้าเขาเปื่อยจ้าพี่น้อง อันนี้แม่ลำไพแนะนำการใส่ปุ๋ยแล้วก็การดูแล เฮ็ดจั่งใดให้ถั่วให้แตงให้บวบของเฮาอยู่ได้โดน กะใส่วิธีนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ใส่วิธีการดูแลแล้วก็ฉีดน้ำหมัก ถ้าพี่น้องมีน้ำหมักต่างๆ ฉีดน้ำหมักนม น้ำหมักไข่อิหยังก็ฉีดไปจ้าพี่น้อง ฉีดพ่นให้เขา แต่ว่าสำหรับแม่ลำไพแล้ว บ่ได้ฉีดหยังจักอย่าง บ่ได้ฉีดจักเทื่อ แต่ว่าสิให้เป็นปุ๋ยสูตร 15 15 ทางดินจ้าพี่น้อง ให้ปุ๋ยสูตร 15 15 ทางดิน แต่ว่าวิธีการให้ปุ๋ยก็คือรดน้ำแล้วจั่งค่อยให้เด้อจ้าพี่น้อง ให้แล้วก็สิให้รอบๆ แบบนี้จ้าพี่น้อง ให้รอบกระถาง โรยรอบๆ กระถาง รดน้ำให้ชุ่มๆ แล้วก็สิโรยปุ๋ยรอบกระถางนี่ล่ะ ประมาณจัก 10 เม็ด 10 กว่าเม็ดประมาณนี้เด้อจ้า นิดเดียว บ่ใส่หลาย แต่ใส่อาทิตย์ละเทื่อจ้าพี่น้อง นี่คือการรักษาแตง <coughs> หรือว่าพวกไม้เลื้อยต่างๆ ให้เขาอยู่ได้โดน ให้ได้กินหมากโดนๆ แบบนี้ ให้เขาต่อยอดไปเรื่อยๆ จ้าพี่น้อง ต่อยอดไปเรื่อยๆ เบิ่งดอกเบิ่งหมากจ้าพี่น้อง แม่ลำไพก็ยังเสียดายเนาะ อันนี้แม่ลำไพสิได้เมล็ดพันธุ์แล้ว แม่ลำไพก็ยังเสียดาย ก็เลยยังบ่โละจ้าพี่น้อง ยังบ่โละ เพราะว่าเขายังออกหมากออกหน่วยให้ได้กินอยู่ ปกติแล้วแม่ลำไพคิดว่า รุ่นใหม่เป็นหมาก แม่ลำไพก็สิโละ แต่ยังเสียดายจ้าพี่น้อง เพราะว่าเสียดายก็เทิงมีถั่วนำ แตงเขาก็ยังยอดยังสวย แล้วก็ออกหมากออกหน่วยดกให้ได้กินตลอด ปกติแล้ว คนสิปล่อยจ้าพี่น้อง คนสิปล่อย คือว่าแตงได้กินหมากรุ่นหนึ่ง สองรุ่น สามรุ่นแล้ว สิปล่อยทิ้ง สิปล่อยทิ้ง ก็เลยเฮ็ดให้ ก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าแตงน่ะอายุบ่ยืน มันบ่แม่นจ้า แล้วอีกอย่างโดยเฉพาะปลูกใส่กระถาง หลายๆ คนปล่อยทิ้ง ได้กินหมากรุ่นสองรุ่นแล้วก็ปล่อยทิ้ง บ่สนใจบ่ดูแล มันอยู่กับการดูแลของเฮาจ้ะพี่น้อง ให้น้ำสม่ำเสมอ แล้วก็ให้ปุ๋ยสูตร 15 15 15 นี่ อาทิตย์ละเทื่อ อาทิตย์ละเทื่อ เขาก็สิสามารถต่อยอดออกไปได้เรื่อยๆ แล้วก็สิได้กินโดนจ้ะพี่น้อง ได้กินโดนอีหลี เบิ่งแหน่ บ่มีมื้อว่าสิได้รื้อเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> จริงๆ แล้วว่าจะรื้อ แต่ก็ยังบ่มีมื้อ บวบก็คือกันจ้ะพี่น้อง บวบก็คือกัน ให้พี่น้องเฮ็ดแบบเดียวกันจ้ะพี่น้อง กำลังออก กำลังออกหมากน้อยหลายเลยจ้ะพี่น้อง ให้ปุ๋ยสูตร 15 15 จ้ะพี่น้อง อาทิตย์ละเทื่อ แต่ถ้าเฮาตั้งลงดินแบบนี้ ยังอยู่ได้โดนคักจ้ะพี่น้อง ยังอยู่ได้โดนคัก แล้วก็ทนแล้งพร้อม ถึงสิบ่รดน้ำซุมื้อ แต่กะบ่ตุยจ้ะพี่น้อง บ่ตุยแท้แน่นอน <coughs> เบิ่ง เบิ่งโลดพี่น้อง เบิ่งแม่ลำไพสิรื้อทิ้งจั่งใด แม่ลำไพเสียดาย <laughs> หมากก็ยังออกสวยอยู่จ้ะพี่น้อง เบิ่งยังเป็นแซงเป็นแซงอยู่ เบิ่งนี่ นี่ ก็สิมีแน่นอนกินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮ็ดแบบอินทรีย์ แม่ลำไพก็อาศัยนี่แหละจ้ะพี่น้องนี่ อาศัยแผ่นดัก ติดทุกอย่าง แมลงวันทองก็เบาบางไปแล้วจ้ะพี่น้อง ตอนนี้แทบสิบ่ค่อยเห็นบินแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าแม่ลำไพติดไว้ 30 แผ่น 30 แผ่นรอบสวนนี่เต็มเลยจ้ะพี่น้อง มึง แมลงติดเต็มเลย ใช้วิธีนี้ก็ได้จ้ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่ว่าเฮ็ดแบบอินทรีย์คือแม่ลำไพ เพื่อลดปริมาณของแมลงลงไปได้ ลงไปได้หลายเติบจีหีบจ้ะพี่น้อง แทบสิบ่เห็นแมลงบินเลยจ้ะพี่น้อง ตอนนี้แทบสิบ่เห็นแมลงบินเลย ลดไปได้หลายเติบ พวกเพลี้ย พวกแม่เพลี้ยอีหยังต่างๆ ทุกแมลงเลยจ้ะพี่น้อง ติดเต็ม ติด 30 แผ่น รอบสวน แทบสิบ่มีแมลงบินแล้วจ้ะตอนนี้ แต่ว่าถ้าเฮาปลูกเป็นฟักทอง เฮาก็ต้องผสมเกสรเอง เพราะว่า <laughs> แมลงเพิ่นเบาบางไปแน่แล้ว แต่ว่าพวกเผิ้ง พวกมิ่มบ่ติดเด้อพี่น้อง แม่ลำไพสังเกตอยู่ เผิ้งมิ่มนี่สิบ่ติดจ้ะพี่น้อง สิบ่ติด เขาก็ยังปกติ เขาก็ยังมาปกติ คือพร้อมที่สิผสมเกสรให้เฮาอยู่ตลอดเวลาจ้ะพี่น้อง นี่คือแนวทางการปลูกผัก ปลูกไม้เลื้อย ใส่กระถาง ปลูกแตง ปลูกบวบ ปลูกถั่ว เฮ็ดจั่งใดให้อยู่ได้โดน เฮ็ดจั่งใดให้ได้กินโดนๆ เฮ็ดจั่งใดสิบ่ตุยง่าย นี่คือแนวทางของแม่ลำไพเด้อจ้ะ ให้พี่น้องเอาแนวทางนี้ไปปรับใช้ลองเบิ่งจ้ะ <coughs> สำหรับคลิปนี้ แม่ลำไพก็สิขอจบลงไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กราบขอบคุญขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า ที่เข้ามาติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้แม่ลำไพโดยดีเสมอมาจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ